ไม่มีแสงเลย
Life under the sea is better than anything they got up there.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามโอเชียนเวิลด์ซึ่งมันไม่ใช่สยามโอเชียนเวิลด์แล้ว sealife เนาะ เปลี่ยนชื่อแล้วไม่ได้มานานมาก
The seaweed is always greener.
ปลานี้ปะน่าจะเป็นปลาตะเพียน เห็นแล้วนึกถึงสมัยก่อนที่บ้านมาก คือ นั่งกินข้าวอยู่ดีๆ ตู้ปลาตะเพียนนี่แหละ ระเบิด
Just keep swimming, just keep swimming.
Dory? Under the sea, under the sea. Darling, it's better down where
และเราก็เข้ามาอยู่ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้ว หรือเปล่า มันใช่ไฮไลท์ของที่นี่หรือเปล่า เป็น เอ่ม
Там, кстати, сейчас форма такую.
ไม่มีปลาเลยค่ะ ปลาไปไหนหมด ไปไหนไงปลา ไปแล้ว
Under the sea, under the sea. Darling, it's better down where it's wetter. Take it from me. Up on the shore, they work all day. Out in the
อันนี้พระอภัยมณี อันนี้นางเงือก อันนั้นผีเสื้อสมุทร อันนี้ผีบ้าผีบอ
Dory? What are you doing? What are you doing?
พอเราเข้ามาบริเวณนี้นะคะ มันก็จะเริ่มหนาวขึ้นมาทันที เพราะว่าอะไร เพราะมีเพนกวิน
Yeah. <laughs> Down here, all the fish is happy as off through the waves they roll. The fish on the land ain't happy. The salt 'cause they in the bowl.
เอ้ย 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 สมชัย เอ้ย กูว่ามันมีอะไรแปลกตรงนี้ว่ะ แปลกพ่อมึงดิเคลวิน เดินเดินดิ เฮ้ย สมชัย มึงดูดิ มึงหยุดก่อน หยุดพ่อนึง มึงหยุดคนเดียวทำไมล่ะ ไปดิ
อ๋อ Emperor Penguin สูงประมาณนี้ อันนี้เราสูงเท่าไหร่อ่ะ เราสูงเท่าไหร่อ่ะ
อะไรวะ107ประมาณเกือบ107
จริงปะเราสูง107แล้วเหรอ107แล้วอ่ะ เขาบอกว่าเราสูง170 170แล้วนะ เฮ้ย อ๋อ ใส่รองเท้าส้นสูง ลืม ก็ดีใจเกินนึกว่าตัวเองสูง170หมดแล้วอะจ่ายเข้ามาต้องแพงนะ แต่มันก็เยอะแล้วล่ะหรือมันน้อย
น้อย
<laughs> กด 99 ถ้าคิดว่าแมงดาที่นอนหงายตัวนี้ตายแล้ว กด 88 ถ้าคิดว่ามันยังมีชีวิตอยู่